เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม คุณครูปาทิต ซึ่งเลยวันนี้เราจะ มา ทิ้ง เริ่มจากแรกคุณครูปาทิตเขาทำอะไรดูดิ
Ah, my pretty. I need to stay strong in order to crush those little pests. You're as handsome as ever.
จัดการ ซึ่งในวันนี้เราจะไปเล่นเกมคุณครูไม่ชี เราจะมาดูว่าคุณครูมิทีจะทำอะไรไปดู นี่ เย้เราชนะนะ เราชนะ
เทปอยู่ได้ทำไมกับยานนะ
แค่เราทุกคน
เดี๋ยวทำจักรยานให้เพชรตก
เขาเป็นอะไร
เจ็บตูดนะเคยทำเจ็บตูด
ทิ้ง
แล้วเคย
ทอง
ทำตับโยกดีนะ เคยทำตับโยกใช่ไหม เพชร เคยทำตับแม่ใช่ไหม
แล้วเราทำไงเนี่ย
No one
เพชร
hotter than
เนี่ยเคยทำตับแม่ใช่ไหมเดี๋ยวก็ทำตับเพชรมั่ง ยังไงล่ะคุณครูเขา
อุ้ยคุณครูคนเนี้ยน่ากลัวจัง
เพชรจะทำให้มันแตกเลยยะ
นี่ดูดิคุณครูเนี่ยร้ายกาจจริงๆ โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยอุ้ยเห็นคิงของนั่งอยู่ตรงนั้นครับ หรือว่าเรา คุณครูต้อง ไอเกมนี้ต้องให้เราทำอะไรสักอย่าง ตาก็ดีกว่าแล้วอุ้ยไปดีกว่าอย่าให้เด็กชายศพมารู้ว่าฉันเข้าบ้านไฟ คุณครูไม่เข้าบ้านหรอกแต่คุณครูน่ะจะเข้าบ้าน ส่วนเราก็กินคองเขาให้เราทำอะไร ไป รถต้นไม้อยากช่วยดี คุณครู จะโหดเยี่ยมอะไรขนาดนี้ เจดา ตอนนี้คุณครูเขาอยู่ที่ไหน เด็กชายตกต้องโดนสเล่นงออย่างเดียว โอ้เจ้าอะไรขนาดนั้นผมไม่ได้เป็นตัวอะไรนะเว้ยแต่เป็นตัวคิงคอง โอ้โห มาโทษผมยังไงผมไม่ใช่คิงคองเว้ย เราต้องทำอะไรกับคิงคองซะหน่อย ไม่เราไม่รู้เลยว่าต้องทำไง คราวนี้เราไม่ ออน จบ ไปไม่มีอะไร วันนี้คุณครูยังไม่ขึ้นบ้าน นี่ว่าเราหยิบบันไดมาก่อน เราเป็นเด็กชาย ที่โหดเยี่ยมมากๆเลย จับนี่แล้วก็ ขึ้นไปกว่าซื้อดู อะไรอ่ะ อ๋อเจ็บ ที่ไหนเนี่ย เอ้า หนูว่าอ๋อ แสดงว่าบ้านคุณครูมีอะไรแปลกๆ เราหยิบบันไดจากตรงนี้ได้โอ๊ยไอ้คุณครู อ้อ เราตาย
Boy,
โอ้โห
one of these days
แพ้เลยครับทุกคน ผมไม่เชื่อใจกับเกมเนี้ย เขาต้องทำให้เรา คุณครูคนนั้นต้องให้เราทำ ซึ่งเราจะเริ่มใหม่กันนะครับ มีเงินอยู่50 เหรียญ คุณครูต้องทำอะไรกับคิงคอง ไอ้พวกนี้ไอ้เกมนี้ต้องให้เราทำอะไรกับคิงคองแน่ นะ โอ้ยนี่เนี่ย สนใจจริงๆ
No one works harder than me.
เหมือนที่นี่จะมีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรฮะ เหมือนที่นี่คุณครูจะให้เราทำอะไรสักอย่างฮะ แอนคิงคองเขาก็น่าสงสาร ที่คุณครูไม่ทีเนี่ยทำกับคิงคอง ตกข้อเรียบเลยเสาเบ็ด ท่านตาผ้าเดี๋ยวไปเจอคุณครูพาที่สแป๊บ คุณครูวิธีคุณ ไม่ คุณครูพาซิต มั่วพูดมั่วแล้วครับจริงๆตัวเองอ่ะชื่อว่าปาซิตส่วนคุณครูผู้หญิงคนนั้นอ่ะชื่อว่า ผมจำชื่อไม่ได้ละ มา เราจะมาเล่น คนน่ากลัวบอกเลย คุณครูปาซิตอันนี้เขาบอกว่าอะไรผมไม่รู้นะ คุณครูปาซิต คุณครูปาซิต คุณปาซิต คุณครูจะทำอะไร
You can't hide from me.
คุณครูเจอตัวเราแล้วหนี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  คุณครูครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เพชรน่า จะ
Than ever.
สงสัยกับไอ้คิงคองมากเลยคุณ ทุกคน
I'll give you the count of 10.
โอ้ย ไอ้คุณครู ป้า
You just wait till I get my hands on you, boy. Where'd he go?
ปิดอัดหน้าประตูคุณครูเลยไม่อย่ามายุ่งกับผมผมไม่เกี่ยว
I'll make you don't ever come back to my house. I'll make you pay. I'll show you.
ผมไม่เกี่ยวนะคุณครู อย่ามายุ่งกับผม
I'll show you.
ว้าพัดหน้าค่อยเจอใหม่ ค่อยเจอพัด